สวัสดีครับ มาครับทุกทุกท่านทานข้าวเช้าด้วยกันครับ
วันนี้มีภารกิจค่ะ วันนี้จะไปอะไรนะ
รถแมคโคร
ขน
มาแล้วครับ ก็ จะไปวิ่งงานวิ่งดิน
มีงานทอยอยู่ใกล้ๆที่เทนั่นแหละค่ะ น้องเอิร์ธก็กำลังอาบน้ำเดี๋ยวก็มากินข้าวกัน น้องเอิร์ธก็จะไปขับรถดำนะคะ โอเคค่ะ มาทานข้าวด้วยกันกับรจนาแล้วก็พี่นายค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ น้องเอิร์ธกินข้าวเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เตรียมตัวไปทำงานแล้วค่ะ เดี๋ยวรจนาก็จะไปเหมือนกันค่ะ ไปโบกรถแล้วก็ไปแจกตั๋วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรจนาเตรียมให้ข้าว ลูกๆหมาๆก่อนนะคะ เดี๋ยวรจนาจะตามไปค่ะ มาแล้วค่ะ ตอนนี้รจนาก็มาถึงแปลงที่เทดินแล้วนะคะ เจ้าหมาสามตัววิ่งตามรจนามาค่ะ รจนาขับมอไซค์มา ตรงนี้ก็จะอยู่ติดติดสวนทุเรียนของแม่รจนานะคะ สวนทุเรียนรจนาก็ไล่ถัดไปนี่เองค่ะ ถัดจากไร่มันตรงนี้ ห่างจากบ้านประมาณ น่าจะ หนึ่งกิโลได้ค่ะ พี่นายก็จะยืนแจกตั๋วอยู่ตรงโน้นนะคะ มาแล้ว เราก็จะทำหน้าที่โบกจุดเทค่ะ แล้วก็ แจกตั๋ว ว่าได้กี่เที่ยวกี่เที่ยวแล้ว คันนี้ได้กี่เที่ยวแล้วประมาณนี้ค่ะ ได้ทั้งหมดกี่เที่ยวแล้วก็จะเช็คตามตั๋วค่ะ ก็จะตีฝาดำหลายคนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมรถดำทำเสียงดังตีฝาดำปึ้งๆนะคะ ตีให้ดินหล่นให้หมดค่ะ เพราะว่าบางทีดินมันจะเกาะอยู่ที่กระบะนะคะ เทไม่หมดค่ะ ถ้ามันสะสมไปเรื่อยๆหลายๆเที่ยวมันก็จะเยอะนะคะ ก็เลยต้องตีฝาท้ายเพื่อให้ดินเหมือนเราเคาะอะค่ะ เคาะให้ดินมันร่วงออกจากกระบะให้หมดนะคะ แต่ก่อนรจนาก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าเอ๊ะทำไมต้องทำเสียงดัง วิ่งใกล้ๆค่ะบ่ออยู่ตรงตรงข้ามค่ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามตรงนู้นค่ะ รถแมคโครก็จะอยู่ตรงนู้นนะคะ วันนี้รถวิ่งทั้งหมดเจ็ดคันนะคะ เท่าที่รจนาเห็นนะคะ พอดีเจ้าของที่เขาเสียบไม้ไว้ให้ค่ะ ว่าให้เทจุดไหนบ้าง ตรงนี้เจ้าของที่จะ เจ้าของที่จะปลูกทุเรียนค่ะ ก็เลยให้เทเป็นกองเป็นกองค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรจนาจะไปโบกรถแล้วก็ไปแจกตั๋วก่อนค่ะ เพราะว่าพี่นายต้องเอารถไถมาทำทางให้รถดำค่ะ
มาจากอาลือใน เป็นไรช้าอยู่อาลือ
อ๋อ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ค่ะ วันนี้เข้ามาสำรวจพื้นที่ ไม่เห็นนานเขาบอกว่าไปอ่างลือในมาค่ะ ไปไล่ช้าง
ได้กี่ไหลแล้วเนาะ
<laughs>
พอแล้วก็แจกตั๋วครับ <laughs> รจนาเป็นคนโบกครับ <laughs> ต้องยืนอยู่ข้างๆครับ ยืนอยู่ข้างๆฝั่งคนขับ เขาจะได้มองเห็นเรา มีพี่น้องสี่หลายท่านเป็นห่วงรจนาครับ กลัวรถหกล้อดำเหยียบ จริงๆแล้วหกล้อดำไม่เหยียบหรอกครับ หรือว่าถ้ามาตรงเราเกินไปเราก็ขยับถอยออกมา มันเป็นการโบกรถแบบนี้แหละครับ ถ้าเรายืนยืนห่างเกินไปมันก็ไม่ตรงตามเป้าหมายที่เราวางเอาไว้เนาะ รถดำก็จะเทผิดพลาด ตรงกลางนี้จะเททำทางครับ ซ้ายมือกับขวามือเอาไว้ปลูกทุเรียน แต่ตรงกลางเนี่ยมันต่ำ เจ้าของเขาให้เททำทาง
ว่าจะไม่มาเทลาดเด้อลูก
นั่นมองเขาเสียบไว้นั่นน่ะเออ
ค่ะ
อ้าวไอ้เจ้าดื้อ ไปเป็นไปเป็นทุเรียนแล้วเนี่ยนะ <laughs> เขาจะปลูกทุเรียนเกิดเป็นดักดื้อเลย
ดื้อยืนคุมงานไงนั่งคุมงาน
เอาลงตรงนี้
อ่ะลงเสานี่เนาะ
เขาก็จะมีกระป๋องเอาไว้ใส่ตั๋วครับบางคันแต่บางคันก็ไม่มีครับ เพราะว่าจะไม่ต้องเปิดปิดประตูบ่อยๆหรือว่าเปิดกระจก รับตั๋วบ่อยๆครับ
รถจมค่ะ ก็เลยต้องใช้รถลากขึ้นใช้โซ่ ดึงขึ้นค่ะ ใช้รถหนักลาก
นี่จมน้ำไปเลยนะ
อ๋อไอ้นายกินแห้งให้กินน้ำเนี่ย
กินแห้ง
เออจงน้ำไว้อย่าเทถิ่มจงไว้ข้าหมอแหละ
เดี๋ยวก่อน มาม่าก็อยู่ในนี่แล้วไหม
อ๋อเหรอ
พอละ
เออ เฮ็ดมาม่าแห้งให้มาม่าน้ำเนี่ย
มาม่าแห้ง
อ๋อเตเออ
เห็นบักเอือเทศก็เลยอยากกินน้ำ
เออมาม่าแห้งไข่เค็มบ่
ครับ
เอาไข่เค็มมาใส่กินน้ำบ่แซ่บ ไข่เค็มมันดีตัว
อยู่ไหนล่ะ ว่า
นั่นเด้อยู่ในตู้เย็นล่ะ
จังสั่นก็บ่ต้องซื้อไข่เค็มตัวซื้อมันมาแทนตัวเนาะ
อ่ะกับไข่เค็มเนาะ
ไข่เค็มมันดีว่าซั่นไข่เค็มเข้มดีตัวเนาะ
อืม เฮ้ย ถ้าได้เวลากินข้าวเที่ยงกันแล้วค่ะ <laughs> มาม่าค่ะแล้วก็นึ่งไก่เมื่อเช้าเหลือนะคะ
อาหารจานด่วน
อาหารจานด่วน
เก็บไปทำงานต่อ
มาค่ะกินข้าวกลางวันด้วยกันค่ะเวลาเร่งรีบค่ะ ได้เวลาลงงานแล้วค่ะ กินข้าวเสร็จแล้ว ตรงนี้เขาจะปลูกทุเรียน น่าจะสองร้อย ต้นนะคะเพราะว่าลงไว้สองร้อยเที่ยวค่ะ ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วค่ะ รถดำดินรถเทดินก็เลิกงานกันแล้วนะคะ กลับบ้านแล้วค่ะ น้องเอิร์ธก็ ขับรถดำกลับบ้านแล้วค่ะทำไมลูกอยากขึ้นรถกับแม่เหรอฮะ ขึ้นรถกับแม่ไหมมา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 แม่ให้ขึ้นด้วยมากลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวรจนาทำกับข้าวเย็นก่อนค่ะ
เดี๋ยว มุมนี้ดีกว่า
ดูมันหันหนีโอ้ดูมันหันหนี โอ้คอยหันหน้าหนีอ่ะเอิญมาหาแม่มาลูกมามาเรียกมาโอ้มันแนมให้แม่ซอยลูกมามาหาแม่มา ลูกจะไปอ่ะ หันหนีมาหาแม่มามา เออสงสารมันแน่แบบมันบาปดิ เออนะ แสดงว่าเหม็นนี่หลี เออ ถ้าหนูจะมาอาบแม่จะไปอาบก่อนอ่ะหนูจะเลี้ยงหมูฝอยให้หนูจะไปอาบน้ำ
บ่อาบ
หืม เอามา เอาหมูฝอยมา เร็ว เอาหมูฝอยมาให้แม่มาหาแม่มา
มันบ่อยากไป
มาหาแม่มาลูกนะ
มันบ่อยากไป
ใครบอกว่า
มันอยากไปไปไหน
นั่นนั่นนั่น อ้าวใครบอกว่ามันไม่มาหมูฝอยมาหาแม่มา
มันมันบ่อยากไป
จะอาบน้ำหรือว่าจะเล่นหมูฝอยอ่ะอืมโอ้โห เออ พี่เอ๋ยแกล้งเหรอลูก ไป
ลูกพลอยมันบ่อยากไปเนาะ
มาแม่มากินมา ถ้าวันหนึ่งเจ้าของไม่อยู่จะตรอมใจหมูฝอยจะตรอมใจไหมถ้าไม่เห็นแม่ฮะ ฮะ ตรอมใจไหม ฮะ หมูฝอยจะคิดถึงแม่ไหมถ้าถ้าถ้าหนูไม่เห็นแม่หนูจะคิดถึงแม่ไหม นั่งก่อน
นั่งลง
อ่า โอเค
<laughs> สองตัวนั้น
อ่ะตู้น้อยกินก่อนแล้วลูกมาแย่งลูก อ่ะลูกอ่ะ ตู้น้อยกิน กินไป ซุปกัน อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
สวัสดีครับ เลิกงานก็อาบน้ำ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รจนาทำกับข้าวเสร็จแล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็รอพ่อ มาจะได้กินข้าวกันค่ะ วันนี้ได้กี่เที่ยวครับ รวมของตัวเองด้วย
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า โอ้ เก่งจังเลย
กะแล่นไก่
วิ่งไกล เดี๋ยวรอพ่อมาจะได้กินข้าวพร้อมกัน หาข้าวกินกันค่ะ พ่อยังไม่มาดึกแล้ว ก็เลยจะกินข้าวกันก่อนค่ะ
อีแกงขี้เหล็กแก
เอาแกงขมบ่มากติ
มันขมได้
มันบ่ขมได้ ออมแอมนั่นแหละอยากกินบ่ได้กินโดนแล้วบ่แม่นติ
อืมมันขมอ่ะ
มันขมอีหยัง
ขม ขี้เหล็ก
<laughs> เอานึกว่ามักกินบ่ได้กินโดนเหรอคิดว่าคิดฮอด เอ้าก็ทอดไข่ให้อยู่เด้ล่ะ
บ่เคยกินไงล่ะ
นี่มีทอดไข่ด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวหาข้าวกินกันก่อนค่ะ วันนี้มี แกงขี้เหล็ก ใส่หมู กับไข่เจียว มาค่ะ กินข้าวกับรจนาแล้วก็เด็กๆกันค่ะ อังเปากำลังมาค่ะ อาบน้ำอยู่ค่ะ เดี๋ยวรจนาขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ
อะไรอ่ะ ถ่ายไปให้ใครดู
อืม อร่อยไหม
อร่อย
แกงขี้เหล็กอร่อยมากค่ะ
กินเหมือนกันกินไปสองคำแกงขี้เหล็กอะ
ขมไหน
<laughs> อแมมไปทอดไข่ดาวเพิ่มค่ะ
อยากไม่อิ่มไข่เจียว
ไข่เจียวหรือไข่ดาว
ไข่ดาว
อังเปากินหน้าอร่อยมาก ว้าว หนุ่มหน้าใส จะไปหาเบลมาได้ วันที่
วันนี้
อืม <laughs> ก็ถามหาเบล ดูอังเปากินหน้าอร่อยมาก แกงขี้เหล็กวันนี้อร่อยค่ะเด็กๆบอกว่าวันนี้แกงขี้เหล็กอร่อย
กระชาย อร่อยมาก
อร่อยดีมีประโยชน์
ใช่ อร่อย
อืมกินสองคำ
เอามันอร่อยคือได้ไปทอดไข่ล่ะอ๋อม
ก็ชอบกินไข่กินมาตั้งแต่เด็ก
อืม กินข้าวเสร็จแล้วค่ะ อิ่มแปร่เลย
อิ่มแกร่เลย
อืมไข่อังเปา
ใครเรียก
เออ <laughs> อยู่นี่
จ๊ะเอ๋
<laughs>
จ๊ะเอ๋
ผมสวย ทำอะไรมาคะ
รีดผมค่ะ
ผมหนามาก อย่างกับรจนาสองหัวเนี่ย
เลยยังกับรจนาสองหัวแน่
ผมอ่ะ
มีความเว้นวรรค
อังเปาคะ
ใครเรียกเขา
อืม <laughs>
แม่รจนารีดให้ค่ะ
อืม
รีดให้แล้วก็นอน
ว้าว อังเปา
ใครเรียกเขา
<laughs> ผมมีน้ำหนักก็เลยหันบ่อยไง
อ๋อ
เรียกทั้งวัน
ฮึอะไรนะ
<laughs> ผมผมไม่เคยแบบรีดไง อังเปาไม่เคยรีดผมค่ะ
เฮ้ย
เอาเหรอ <laughs> พอรีดเราก็จะดู
แต่ก่อนแม่ก็รีดให้หนูนะ
นานนานตั้งแต่ผมยาวก็ไม่เคยได้รีดนี่ ใช่ไหม
ใช่
ตั้งแต่อยู่มสี่มาแม่ยังไม่เคยรีดผมเลย
ใช่
แล้วก็เต้นอันไหนก็ได้ที่ผมมันเด้งดึงเด้งดึงอ่ะ ดูมีน้ำหนักอ่ะ
ดึงดึงยังไงผมมันเด้งดึงได้ด้วยเหรอ ต้องเสย
ตั้งแต่ผมยาวยังไม่เคยปล่อยผมแล้วก็รีดผมเลยเป็นปีแล้ว
อืมแม่บอกให้เสย
หันหลังสิ เฮ้ย ผมดูดี <laughs>
เออ
นี่จอยส์ <laughs> ดูสันซิว
แบรนด์ตัวเองตั้งแบรนด์
อืม
มันก็ มันก็ตรง
อืม
อุ๊ยปล่อยเราแบบตรงกว่าเดิม
โอเค วันนี้เรามาราตรีสวัสดิ์ดีกว่า แม่จะไปนอนละ
โอเค หันกล้องไหม
ไม่ โอเคค่ะ
<laughs>
วันนี้รจนาแล้วก็เด็กๆนะคะ ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวรจนานะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เฮงๆรวยๆ เดินทางก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจและทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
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 <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> คือหลายเทียใช่เหรอ
สวัสดีแทนแม่ด้วย
<laughs>
แทนพ่อแทนพี่เอิร์ธ
อ่าหันหลังยังไม่ได้ท่าหันหลังเลย เออ สวัสดีค่ะ <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย
กราหมู บ๊ายบาย
เนี่ยบ๊ายบายต้องใส่หัวด้วยเหรอ
บ๊ายบาย
อังเปา
บ๊ายบาย
<laughs>
อ๋ออะไรคะ ใครเรียกอะ
ผมยาว ใครเรียก ไม่มีใครเรียก <laughs> หันทั้งวัน
เอาแม่เรียกไงเมื่อกี้
ถ้าทำถ้าทำอย่างนี้ไปโรงเรียนล่ะออมแอมจะเรียกทั้งวันไหมเพื่อนเรียกอะไรเงี้ยถ้าเพื่อนเรียกเราเราจะหันยังไงอังเปา
เออเออ
<laughs> หันแรงขนาดนั้นออมแอมเรียกอังเปาสิ
อ่างเปา
<laughs> หันแรงไป วันนั้นก็จะเรียกอังเปาทั้งวันไม่เรียกก็หันใช่ไหม
อืมฮะ
ไม่เรียกก็หันใช่ไหม
ไม่เรียกก็หันหันอัตโนมัติเลย
อืม โอเคค่ะ
อาทิสวัสดีค่ะ อุ้ย